เราก็จะมาเล่นด่านเครื่องบินตกนะครับ
โอ้ยได้ขับนกเล็กนะ
อ่าใครอยู่บนฮอเอ้ยพี่ตั้มพี่ตั้มขับฮอ โอ้พี่ตั้มขับฮอเลยเหรอ
อ้าว เปลี่ยนแนวมั้ง
โอ้โห
เอาอะไรจีเลยเหรอแม่
ใช่ครับ
ฮออยู่ข้างหน้านี่นะ
เราต้องหวังสูงอย่าหวังต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บ ไปเก็บนี่ก่อน
ไอ้เรือ
ตายไหม
ตาย
โอ้ ยิงอันนี้ทั้งหมดเลยวะ
พี่เหลวเอา
เอ็มสามสองศูนย์
เอาเป้าชี้ไปที่จุดดีอะแล้วกด คิว สองทีทีครับ
จุด B นะครับ
ใช่กด คิว สองทีครับ
หาจุด B ไม่เจอพี่ B มันอยู่ไหนเนี่ย
ดีด็อกนะ ดีด็อกพี่เหลวดีด็อก
บอกว่า
อ๋อ D ด็อกใช่ไหม
เราจะไปบุก
ใช่
เปิดแม็กจะหมุนมากเลยเวียนหัว
เฮ้ยพี่จริงๆนะผมหา D ไม่เจอนะเนี่ย
ดูในแมปแต่พี่เอ้ย
โอ้เจอแล้วมันอยู่ข้าง E พี่
นั่นแหละครับ คนในสควอตเราจะเห็น
เห็นกรรมโดนตุ๋ย
ว่าเราจะไปบุกที่ไหน
โอ้ยเฮ้ยยังมีนอนอีกตัวอีกแม็ก
เอ๋นิสัยโดนตุ๋ย
ที่เดิมเลย
จำลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่กะลงไปเก็บมันน่ะ ตายเลย
เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวค่อยบุกด้วยกันแหมเพิ่มเลือดก่อน กับระยะ ระยะทางวิ่งอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบสองเมตรครึ่ง
โอ้โห
เรือไม่มีให้ขึ้นสักลำเลยตอนนี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูที่ว่าเครื่องบินตกมีใครรอดชีวิตไหม
น่าจะไม่อะ
ไปไหนต่อพี่
เลือกเลยพี่เหลวจุดแดงๆสักที่แล้วก็ mark เดี๋ยวคนใน squad มันตามไป
ได้ละ โอ้ จะขึ้นเรือซะหน่อยพวกยิงเรือพังนั้น โดนสไนอีกจากไหนวะเนี่ย
แม็กแม็กมาลุยนี่ยังเกาะเนี่ย เกาะหน้าดีนะแม็ก
ผมโดนล็อก ผมโดนล็อกเดี๋ยวก่อนหนีกัน กำลังวนกลับไป ขอหน้าดีอ่ะ
โอ้ยผมทำไมต้องดวงสวยเจอแบบเยอะๆอย่างนี้ทุกที่เลยครับ
นั่นละ
โอ้ยหนีเสือป่าจระเข้
ไปบีไปบีไปบี
บีหรือจีอุ้ยบานเลยพี่ตั้มตรงเนี้ย
บีบล็อก
ระวังให้วนเป็น
บานนี่คือดอกไม้เหรอ
ทั้งหมดเลยประมาณสิบยี่สิบตัวจำดูดี
จีอะพี่คนอยู่เยอะเลยนะจีอะ
ๆผมจะปูพรมให้แล้วก็หนี
ผมแดงแดงนะ
โอ้ยโดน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 ยิง
สวยสวย
โดนมันโดนมันล็อกได้อีก
แค่นั้นเนอะ ผมโดดแล้วนะ
โดนไปแล้ว ไปรักไปรักษาแผลกัน
วิ่งกันเหงือกบานเลย มีรถไปคันหนึ่งพี่ เอ้ามันมันมายึดดีแทน
เดี๋ยวผมไปช่วย
ตัว
ไปรอไปรอครับ กำลังกำจัด
แอดซิดหกสิบเก้า
แม็กแม็กมาซีมาซี
แอบแอบแป๊บนึง รอกระสุนอยู่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอารถเอาเรือชนผม
โอ้โอ้พี่ตั้มไปไม่ได้ไม่ได้ละเจอซอย มันมีคนมันมีคนแค้นผมไล่ซอยอย่างเดียว
ไปแก้คืนหน่อยพี่ อยู่ไหนไม่รู้ดีเนี่ยตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
I have eyes on an enemy machine gunner south of your location.
เดี๋ยว Little Bird มาช่วยเหรอเลื้อยลงไปภาคพื้นดิน
โอ้ยมารถเหยียบไม่มาเรือเหยียบ
เรือ
อะไรเอ้ย
I've spotted an enemy boat to your north.
เจอเจอหน่อย
นี่ เดี๋ยวนี้ชำเดี๋ยวนี้ชำนาญเรือแล้วนะ โอเวอร์คราฟไปหาพี่ตั้มลำหนึ่ง
แม่งกวนตีน แม่งแม่ง
มันติดอะไรวิ่งไม่ไปวะเนี่ย
ไกลบี้ไกลบี้
ต้องมีสไนแน่เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
แหมมันหนีไว
บนเนินมีจริงๆด้วยตัวหนึ่ง
มาแล้วพี่มาแล้วพี่หลิว
ตายแล้วครับ
เดี๋ยวโดดลงเดี๋ยวโดดลงไปเจาะมัน โดนล็อกโดนล็อกแต่ไกล
โอ้ย อยู่ไหนของมันวะเนี่ย โอ้บนเนินสองตัวเลย
เจ็ด
เฮ้ยมันเอาอะไรยิงพี่ตั้มอ่ะ
เจ็บ อยู่ไหนวะ
ลงไปช่วยดีลงไปช่วยดีหน่อยครับบินวนผมบินวนข้างบนนะ
โอ้เกิดโอ้เกิดเต็มเลย
พี่หลิวกับโดน
พี่หลิวกับโดนต่อยแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ได้ไหมพี่หลิว
ได้ไหมพี่หลิว
ได้ได้
ยังมี
ยังมีมุมมุมซ้ายเนี่ยเมื่อกี้เห็นในแบบไม่รู้โดนใครยิงไปยัง
โอ้ยผมโดนยิงโอ้ยผมโดนยิง
นั่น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 ข้างหน้าข้างหน้า
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เห็นไหมในแมป
เห็นไหมในแมปเห็นไหม
ไม่เห็นพี่มีแต่อยู่เกาะฝั่งนู้นนะ
แม็ก
ผมเห็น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  spot แล้ว
เยี่ยม
เยี่ยม
ตรงตรง
ตรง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 
ฝั่งนู้นมีนะแม่
ฝั่งนู้นมีนะแม่
โดนล็อก
หลังตู้ตัวหนึ่งพี่
โดนล็อก
เฮ้ยหมอบใจเลยลูกหมดครับ
มีมีริมน้ำ
มีมีริมน้ำตัวหนึ่งเห็นป่ะในแมป
อ่า
ไม่รอดไม่รอด
กำลังขึ้นมาพี่หลิว
กำลังขึ้นมาพี่หลิว
โอ้ยมันเหลือยี่สิบห้าพี่ โอ้ยสวยครับ
ไหวไหม
โอ้โหเจอเรือ
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
แม็กถล่มเรือ
แม็กถล่มเรือนะ
ตายครับเจอตายครับเจอลุมต่อยมืออ๋อได้อ๋อได้จัดให้มีดำเรือใช่ไหม
ตามน้ำมาตัวพี่ข้างหน้าพี่ตั้มเลย เอาหาย โอ้โอ้โอ้
ยิงกดหัวว่า
ยิงกดหัวไว้
ไป ไม่ไหว
เดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวกดหัวให้
เดี๋ยวขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นไป
เจอแล้วตัวหนึ่งเจอแล้วตัวหนึ่ง
ระวังมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เอาไม่ตายยิงเรือเอาไม่ตายยิงเรือมาเลย แต่มันอยู่ไหนกันนะแต่มันอยู่ไหนกันนะ
I have eyes on a hostile machine gunner south of your position.
มันอยู่มันอยู่แถวแถวจีครับ
Objective Golf has been lost. I need you to attack. I need you to attack this objective.
รถวิ่งลุยน้ำรถไม่วิ่งลุยน้ำได้ไหม
ไม่ได้พี่ผมลองแล้วเมื่อกี้
ได้
ข้าม
อันไหน
ถึงกลางน้ำ
อันไหน
มันกลายเป็นนั่นเลยมันผมจมน้ำ
We have taken objective Golf.
หมดละไปไหนต่อ
ขึ้นมานี่ครับเดี๋ยวพาไปขึ้นมานี่ครับเดี๋ยวพาไป
Thank you. Thank you.
นี่มันจะจบ
ไกลอ่ะ
นี่มันจะจบ
ไกลอ่ะยางยางตั้มมานี่มา ยางยางพี่ตั้มมานี่มานี่
เที่ยงคืนแล้ววิ่งไปเที่ยงคืนแล้ววิ่งไปแล้ว
โอเคโอเค
I need you to attack. I need you to attack this objective. I need you to attack. I need you to attack this objective.
เดี๋ยวพี่เร็วจัดการเดี๋ยวพี่เร็วจัดการ ตึกธงมันอยู่ข้างล่างตึกธงมันอยู่ข้างล่าง
All shooters, all shooters, advance and hold position mark.
โอ้โอ้โอ้ยอยู่ตรงกองขยะเหรอพี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
User in your channel timed out.
Objective Foxtrot. Objective Foxtrot has been neutralized.
ซีนี่มันต้องดำลงไป
ใช่เนี่ยมันอยู่เนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยผมเข้าไปไม่ได้ผมเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้พี่มันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลย
Objective Alpha has been lost.
ทำไม่ออกแล้ว
เนี่ยอยู่ใต้น้ำตกเนี่ยอยู่ใต้น้ำตกเดี๋ยวมีคนมีคนอยู่เดี๋ยวมีคนมีคนอยู่ในนั้นระวัง
ไม่ทันแล้วพี่
Supply drop execute. Supply drop execute.
อยู่ใกล้ๆอยู่มากอยู่ใกล้ๆพี่หลิวมากเลย
Objective Charlie is Objective Charlie is ours.
น่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์
ไปเดินต่อ
ไปเดินต่อ
I say again, we have lost objective Delta.
เอฐานมันแล้วนะเอ
ลุยดีกันครับกำลังโดนลุยดีกันครับกำลังโดนเย็น
We have taken objective Foxtrot.
โดนแล้ว
โดนเลยพี่เร็ว
โดดสูงเกิน
อ้าวอ้าว มีคนอยู่สองสามตัว
มีคนอยู่สองสามตัว
ผมยังไม่เห็นมัน
แต่ผมยังไม่เห็นมัน
ไหน
อะไร
อะไร
มันโดนเครื่องยิงระเบิดอะไรสักอย่าง
ไปบุกเรือมาอะไรบ้างพี่เหลว
ไปบุกเรือมาอะไรบ้างพี่เหลว
แต่ครับ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
รับเอง คอร์สเราอันนี้
ลงต่ำมากไม่ได้เลย
ผมลงต่ำมากไม่ได้เลย
รอก่อนรอก่อนมาเราไปเลยพี่
There's an enemy boat! There's an enemy boat! South of your position! Hey, I appreciate it. Hey, I appreciate it. Attack this objective! Attack this objective! Resupply location.
ไอ้
ช่วยไม่ทัน
ช่วยไม่ทัน
กองทัพมันกันละครับข้างในเนี่ย ไอ้เขาทำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือละครับ
<laughs>
เนี่ยพี่มันมีกดระเบิดด้วย เอ บี อ่ะ
ใช่
อุ้ยใช่อุ้ย
ใครยิงวะ
ใครยิงวะ
ตกน้ำเลย
ตกน้ำเลย
เยี่ยม
เยี่ยม
โอ้ เดี๋ยวดูสกอร์กันคลิปนี้ไม่รู้ว่าได้กำไรหรือเปล่าถ้าได้กำไรจะโพสต์ YouTube เลยแต่ขาดทุนนี่ตัดทิ้ง
ของพี่เดี๋ยวเอาคลิปไปโพสต์ YouTube
พี่เดี๋ยวเอาคลิปไปโพสต์ YouTube เลยครับเนี่ย
มันก็ต้องดูก่อนพี่ถ้าผลงานดีให้โพสต์นะ
อืม
เฮ้ยขาดทุนสองตัวได้ที่สองด้วย
ก็สวยอยู่นะ
โอ้โห
ก็สวยอยู่นะ
จัดไปตั้งสามสิบตัว
อยู่บนฮอครับมันไม่มี
อยู่บนฮอครับมันไม่มีใครยิงได้ยกเว้นโดนล็อก
โอ้คลิปนี้สวยอยู่ขาดทุนนิดหน่อย อ่ะไปแล้วพี่แม็ก ไปแล้วเหรอ
ใช่ครับผมเที่ยงคืนละ
ใช่ครับผมเที่ยงคืนละ
วันนี้มาช้าไปหน่อย
วันนี้มาช้าไปหน่อย
โทรกับล็อกเกอร์ผมดีกว่า
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันครับพี่เหลว
ครับ
ครับ